สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ พาเพื่อนๆมาดูคุณตานะครับวันนี้โอ้ รถเก่าครับ เป็นฟอร์ดนะครับผมไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรเนี่ยมองเห็นตัวหนังสือแล้ว โอ้ตาแกขับ โอ้ สี่สิบกว่าปีนะครับเพื่อนๆลำนี้โอ้ดูดิ เฮ้เฮ้ ดันดินปรับพื้นที่ ไร่อ้อยนะครับผม ผมก็สังเกตอยู่ว่าตาแกทำอะไรวะเนี่ยวะ สงสัยแกจะ ร้อนนะครับผมเนี่ย เห็นแกดันตั้งนานแล้วนะ ท่ามกลาง ความร้อนอยู่ที่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณสี่สิบเอ็ดองศานะครับเพื่อนๆที่พิจิตรนะครับ โอ้ดูดิ โอ้เป็นฟอร์ด หกหกศูนย์ศูนย์นะครับ ดันผ่านหน้านะครับลำนี้ ดูดันผ่านหลังมาแล้วดูดันผ่านหน้ามาบ้าง นี่นะ <laughs> โอ้ย โอ้ย นี่นะครับเก็บงานก็ต้องดันผ่านหน้านะครับถ้าผ่านหลังก็รถจะเข้าไม่ถึงนะครับ ถ้าเก็บงานก็ต้องเอาผ่าน หน้าแบบนี้มาดันนะครับโอ้ โอ้ผมไม่น่าเชื่อนะว่า สี่สิบกว่าปีแล้วรถยัง ใช้ได้ดีขนาดนี้ครับเนี่ย หมายละ โอ้ แรงแรงแรง เสียง มองไม่เห็นรถนะได้ยินแต่เสียง เสียงเครื่องข้างเครื่องข้างกันอะเสียงอะไรอะหลังคาหรือเปล่า เพราะว่าฝุ่นนะบางบทได้ยินแต่เสียงครับเนี่ย ขับไปไม่รู้อะไรจะหลุดหายไหมเนี่ย เออ โอ้ ข้างหลังเป็นผานพวนเจ็ดใบนะครับ แต่น้ำมันถูกๆแบบนี้เนี่ยตาแก ขับได้สบายเลยนะครับเพื่อนๆ น้ำมันเนี่ยค่าขายส่งเนี่ยประมาณลิตรละสิบเก้าบาทนะดีเซลธรรมดานะครับ ถ้าเป็นตามปั๊มทั่วไปเนี่ยอาจจะประมาณยี่สิบบาท แต่ว่า คนส่วนมากที่มีรถไถแบบนี้นะครับแถวๆนี้นะเขาจะไม่ไปซื้อน้ำมันตามปั๊มกันนะครับเพื่อนๆ เขาจะมีรถรับส่งมาเลยนะครับ จะมีรถมาส่งที่ถึงหน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็สั่งไว้ ทีละสี่ร้อยลิตรหรือว่าหกร้อยลิตรนะครับไอ้ถังที่สองร้อยลิตรนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะเอากี่กี่ถังนะครับ สะดวกสบายครับแล้วก็ได้ราคาถูกนะครับ ไม่ต้องไป เดินทางไปที่ปั๊มนะครับ ดู ร้อนนะครับผมเนี่ยคนรีวิวก็ร้อนตับแตกนะครับเนี่ย <laughs> สี่สิบเอ็ดองศานะครับเพื่อนๆ วัดจากอุณหภูมิที่รถยนต์นะครับ พอดีหน้าปัด ในรถของผมนี่มีที่วัดอุณหภูมิอยู่ผมไปเปิดดูโอ้โห ตกใจครับสี่สิบเอ็ดองศา โอ้ ร้อนตับแลบเลยครับ มองไม่เห็นรถอีกแล้ว <laughs> ฝุ่นมากเลยครับ <laughs> มองไม่เห็นรถเลยเนี่ย ดูดิ เดี๋ยวมาดูภายในก่อนเนี่ย โอ้ เนี่ย ห้องเครื่อง อาจจะมีเยิ้มหน่อยนะครับ แต่ว่ากระจังหน้านี่โอ้โหไปหมดแล้วครับเนี่ย ใบผานเนี่ย โอ้ ดูข้างหลังหน่อย โอ้ตาเนี่ยแกใช้รถได้คุ้มมากเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เสียงฟอร์ดนี่ผมชอบมากเลยนะครับเพื่อนๆนะ ผมยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของผมเลยนะครับเสียงฟอร์ดเนี่ย เพราะว่าดังเนี่ย มันดังแบบยังไงอะเพราะนี่ครับเอาง่ายว่าเสียงเพราะครับเนี่ย เนี่ย เพราะว่าผมนี่โตมากับฟอร์ดนะครับแถวบ้านผมเนี่ยก็ใช้เยอะเหมือนกันครับ ที่บุรีรัมย์นะครับ ยิ่งแต่รุ่นเก่าๆก็เป็นท่อควันแล้วก็มีฝาปิดนะ เวลาขับไปจะดีดป้อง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 นะโอ้สุดยอดเลยครับตัวนั้น ไม่รู้ว่าทุกวันนี้อาจจะยังมีอยู่หรือเปล่านะ อาจจะชั่งกิโลขายหมดแล้วก็ไม่รู้ โอ้ เสียงอะไรเนี่ย เสียงเกียร์ลั่นหรือว่าเสียงผาน โอ้น่าจะเสียงผานนะครับผานดันนะครับ เนี่ย เออ โอ้ <laughs> ไม่แน่ใจว่างาน ชั่วโมงหรือว่างานเหมานะครับ หรือว่าของตาเองก็ไม่รู้ น่าจะเจ้าของพื้นที่เองนะครับ โอ้โห โอ้โหล้อ เยิ้มทุกจุดนะครับรถลำนี้ <laughs> บอกไฮดรอลิกเยิ้มทุกจุดไม่ว่าจะปั๊ม power เนี่ย ไม่มีตรงไหนนะมาโอ้โหโอ้ โห เจอแข็งตับมาครับ <laughs> เจอดินแข็งเข้าไปถึงขนาดอยู่กึกเลยครับเนี่ย โอ้ผลรีวิวนี่ก็ร้อนครับเนี่ย แรงแรงมา โอ้ โอเคครับผม วิดีโอชุดนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะผม ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ